สวัสดีครับที่นี่เชียงราย และนี่คือบ้านผาฮี้นะครับ ประมาณสี่โมงเย็นแล้วล่ะ แดดร่มลมตก ไม่ค่อยร้อนแล้วล่ะ ก็มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะนะครับ ที่นี่ก็เป็นที่เที่ยวอีกที่หนึ่งที่เขามายอดยอดฮิตเลยทีเดียวแหละ เพราะว่าคนที่แวะมาที่นี่นี่เขาส่วนใหญ่จะแวะมาทานกาแฟครับที่ผมเห็นเขารีวิวกันก็มี อาหารน่ากินหลายอย่างเดี๋ยวไปดูกันดีกว่า หลังจากหน้าทางเข้าหมู่บ้านก็จอดรถบริเวณลานจอด แล้วก็เดินลงมานะครับ ใครที่จองที่พักไว้ก็ ก็ส่วนใหญ่ก็จะพักอยู่แถวๆใกล้ๆแถวๆนี้กัน ตามหาที่พักที่จองไว้ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ นี่ครับบรรยากาศ
ตรงนี้ตรงนี้
มันจะมีหลาย ๆ ที่นะครับของของหมู่บ้านนี้ที่น่าสนใจมีบ้านหมอผี มีร้านสาวกอด มีประตูผี บ้านหัวหน้าเผ่า แล้วก็ที่พักรีสอร์ทโฮมสเตย์อะไรต่าง ๆ ที่เขาไว้รองรับนักท่องเที่ยวก็เยอะเหมือนกัน ข้าวโพดตัวใดครับ สามบาท ตรงนี้เป็นเตาทำพิซซ่า ที่ผาฮี้ซึ่งจะมีที่เดียว ก็จะอยู่ตรงผาฮี้วัลเล่นะครับ แล้ววันนี้ผมก็ไม่ได้จองที่พักมาด้วยดิ ก็ขึ้นมาแล้วก็มาเดินหาดูว่ามีที่พักหรือเปล่า แต่เท่าที่โทรมาที่สองที่ก็เต็มนะ เสี่ยงๆดูว่ามีที่พักหรือเปล่า เดี๋ยวลงไปถามเขาดู
ตรงผาฮี้แลนด์นะคะ เดี๋ยวพาไป
ครับ ครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวพาไปดูข้างในเหรอ
เดี๋ยวไปกับพี่เขาเหงื่อเลย
ครับ
หลุดห้องหนึ่งครับ
อ๋อเหรอครับ ราคาเท่าไหร่พอรู้ไหมครับ
อ่าคนละเจ็ดร้อยห้าสิบบาท
คนละเจ็ดร้อยห้าสิบ ผาแลนด์ เดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยครับ
นี่นะครับผมบ้านผาฮี้
หมู่บ้านนี่คือเวิร์กนี้เท่านั้นใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ ฝั่งโน้นก็จะมีอีกหน่อยหนึ่งครับไม่เยอะแล้วครับ นี่ครับ
แล้วร้านกาแฟผาฮี้ที่เขามากันนะ
ร้านกาแฟ ร่มแดงกาแฟผาฮี้ ร่มขาวมือแล อ่าร่มม่วงดอยผาฮี้ร่มเขียวภูผาฮี้แล้วก็ผาฮี้วันเล่ครับ
เห็นแต่ร่มแดง
นี่ <laughs> เลยลงไปคือเดินเล่นได้หมดเลยครับ มีหลายร้านให้เรานั่งเล่นอะไรได้
อ๋อ อืม
แต่ละร้านก็จะมีชุดชนเผ่าบริการฟรีครับให้ใส่ไข่ อันนี้กาแฟ
นี่กาแฟเป็น
ที่นี่ปลูกกาแฟครับทุกบ้าน
มาสำรวจหมู่บ้านแถวๆนี้กันก่อน ตอนนี้ผมก็มาอยู่บนจุดที่สูงๆของหมู่บ้านนี้นะฮะ ก็จะมองเห็นเป็นหมู่บ้านของผาฮี้เลย ที่พักอะไรต่างๆก็จะอยู่รวมๆกันตรงนี้ ก็จะมีร้านกาแฟ ที่เป็นของโฮมสเตย์แต่ละที่อยู่ หลายๆที่ จะเป็นอารมณ์บรรยากาศตอนเย็น ต้นกาแฟนะ ใครยังไม่เคยเห็นต้นกาแฟ ก็จะเมล็ดตอนเขียวๆก็จะเป็นแบบนี้ เห็นน้องพนักงานที่นี่เขาบอกว่าเกือบทุก ครอบครัวเขาก็จะมีต้นกาแฟแล้วจะปลูกต้นกาแฟกันส่วนใหญ่ อากาศก็เย็นๆแล้วนะ เย็นๆนิดนึงแล้วคิดว่าตอนค่ำๆตอน เช้าๆน่าจะหนาวกว่านี้เยอะ บริเวณนี้ก็จะเป็นลานสาวกอดนะครับ หรือลานวัฒนธรรมแต่ห่อง ก็เป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งเหมือนกัน นักท่องเที่ยวก็มานั่งดูวิวกันชมวิวกันตรงนี้ครับ ผาฮี้แคมปิ้ง ตอนนี้กำลังเดินมาที่ผาฮี้แคมปิ้งนะครับ เจ้าของเขาอยู่ไหนนอ ไม่น่าจะมีต้องโทร โทรตามเบอร์โทรที่เขาติดไว้ดีกว่า ใช่เท่าไหร่ถามว่าว่างหรือเปล่าก่อน <laughs> ตอนนี้ก็เดินลงมาสำรวจ ที่พักด้านล่างนะครับ เราก็ยังไม่ได้ที่พักกัน แล้วผมก็มาเจอจุดนี้ประตูผี ก็จะเป็นประตูตรงนี้ ที่เขามาถ่ายรูปกัน ประตูผีหรือประตูหมู่บ้านล้อของ สร้างไว้เพื่อป้องกันสิ่งเลวร้ายเข้ามาในหมู่บ้าน เชื่อว่ามีเทพเจ้าคอยพิทักษ์ปกป้องคุ้มครองดูแลรักษา ไม่ให้ภูตผีมามารร้ายทำลายสมาชิกในครอบครัวหรือชุมชน ว้าว นี่ครับ ทางก็จะลาด เอียงไปแบบนี้ ไม่ว่าทางจะชันขนาดไหนนะ ไม่ว่า จะเป็นเขาลูกไหนผมเห็น Honda Wave ไปได้ทุกที่ สุดยอดอยู่แล้ว เดินลงมาข้างล่างนี้ก็จะเจอบ้านหัวหน้าเผ่านะครับ เป็น เป็นศูนย์การเรียนรู้ เดี๋ยวจะลองถาม ภูผาฮี้โฮมสเตย์ว่าว่างหรือเปล่านะครับ ได้ อ๋อถามถามห้องพักตรงไหน
หืม
ห้องถามตรงไหน เออ
เงยชมพูเลย
โอเค มีห้องว่างไหมครับตอนนี้
ทางนี้เต็มแล้วค่ะ
อ่าใช่ไหมอ่ะ
ลองไปถามข้างล่างดูหรือยังคะ
อยากโอเคขอบคุณมากครับ เต็มแล้วจ้า เดินลงไปหาถามหาที่พักกันต่อนะ ตอนนี้ เจออะไรอ่ะ บ้านผาฮี้ อาคาโฮมสเตย์บ้านผาฮี้อาคาโฮมสเตย์ เดี๋ยวลองสอบถามดูว่ามีห้องพักหรือเปล่าเนาะ ที่นี่ก็เต็มนะครับ เดี๋ยวเดินลงไปข้างล่างกันต่อดีกว่า ข้างล่างเห็นมีบ้านสวนผาฮี้ คือมีที่พักโฮมสเตย์อะไรเยอะมาก ก็ถ้าเป็นช่วงเทศกาลจองมาไว้ก่อนก็ดีนะ แต่ถ้าเป็นช่วงที่ไม่ใช่เทศกาล หรือวันธรรมดาก็อาจจะมา <laughs> มาเดินถามก็ได้ แบบผมนี่แหละ แต่ก็ต้องชอบเดินหน่อยนะ สำหรับคนที่แบบมาแบบมีเป้าหมายอะมาถึงแล้วถึงที่พักฉันเลยอย่างนั้นต้องจองนะ โอเค เดี๋ยวไปถามบ้านสวนผาฮี้กัน และแล้ววันนี้เราได้มาพักที่นี่นะเขาคิดเป็น ราคาต่อหัว ก็ราคาจะประมาณใกล้เคียงกันหมดแหละครับ ช่วงตั้งแต่เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยห้าสิบ แปดร้อย เก้าร้อย เอาเป็นว่าแปดร้อยบวกลบแล้วกันนะฮะ ก็อย่างห้องที่ได้วันนี้ที่จริงอ่ะเป็น สามเตียง สามารถที่จะพักได้หก หกคน ห้องนี้มันว่างไงเขาก็คิดเป็นหัว หัวละแปดร้อยของที่นี่นะครับ โอเค ที่พักที่นี่ก็จะมีอาหารให้สองมื้อนะครับ ก็จะเป็นมื้อเย็นแล้วก็ตอนเช้า ตอนเช้าก็จะมีกาแฟให้ด้วย ส่วนตรงนี้ก็เป็นมื้อเย็นซึ่ง สำหรับสองคนก็จะมีข้าวกล้อง มีไข่เจียว ตรงนี้จะเป็น แกงจืดผักกวางตุ้งเนาะ ตรงนี้เป็นลาบหมู สุกนะครับ แล้วก็ผัดฟักแม้ว นี่เป็นปลานึ่ง แล้วก็มีน้ำพริก รวมทั้งผักลวกและผักสด เดี๋ยวยังไงขอตัวกินก่อนนะครับ ขอตัวกินก่อนนะครับ สภาพอากาศตอนเช้าวันนี้นะครับ อากาศก็เย็นๆประมาณ สิบเก้า องศา ไม่มีหมอกครับผม อยู่ช่วง เจ็ดโมงเช้าครับ เด็กๆโรงเรียนอยู่ไหนครับ
ลงไปข้างล่าง
ลงมาข้างล่างนี่เหรอ
ต้องลงไปอีก
นี่ใส่หมดเลย
หยุดค่ะ
ตอนนี้กำลัง นั่งรถไปที่สะพานไม้ไผ่นะครับ สะพานไม้ไผ่ไร่ผาฮี้ ก็คนละหกสิบบาทต่อหัวนะครับ จะมี รถกระบะ อย่างนี้มารับ ถ้าใครจะไปก็แจ้งตรงโฮมสเตย์โฮมสเตย์ที่พักไว้เลยนะครับ ว่าจะมาสะพานไม้ไผ่เขาก็จะถามแหละ ก็จะมีรถมาเป็นระยะระยะตลอด แล้วแต่ว่าเราจะขึ้นหรือจะลงเวลาไหนนะครับ ก็ ถ้าใครอยู่นานก็ได้ ใคร จะลงไวก็ได้ แล้วแต่ตามรอบของรถที่เขาวิ่งครับ ตอนนี้ผมก็ขึ้นมาช่วงประมาณเก้าโมงสิบห้าแสงแดดกำลังอุ่นๆ กำลังดีเลย เดินขึ้นไปดูข้างบนกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นด้านข้างฝั่งซ้ายนี่ก็จะเป็นไร่สตรอเบอรี่ น่าจะ โตตอนประมาณ สิ้นปีพอดีแหละ ว้าว อยู่ตรงจุดนี้ก็จะเห็นวิวบรรยากาศตรงหมู่บ้านผาฮี้นะครับ ไกลๆนู่น ตรงนี้ก็จะเป็นไร่กาแฟมีต้นกาแฟอยู่เต็มเลย อยู่ด้านบนนี้ก็จะเห็นวิวร้านกาแฟตรงตรงข้างล่างนี้นะครับ
ว้าว
จุดสูงสุดนี้ก็จะเป็นหอคอยรัก ไม้ไผ่ วิวด้านบนนี้จะสวยมากเลยครับ
ว้าว
เป็นไงบ้างสวยไหมสวยนะ สวยมากเลย ศาลพระภูมิมีซองล้อเออ เป็นที่สิงสถิตของดวงวิญญาณของเทวบุตรเทวดา ซึ่งเป็นผู้คุ้มครองดูแลรักษาชีวิตและชุมชนให้อยู่เย็นเป็นสุข บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อีซอลอเกาะ เป็นศาสนสถานที่ตักน้ำมาใช้ในการประกอบพิธีกรรมเท่านั้น ทางขวามือนี้ก็จะเป็นโรงคั่วกาแฟผาฮี้ กาแฟผาฮี้ผาฮี้โฮมสเตย์ต้นตำรับกาแฟผาฮี้ เดี๋ยวไปลองชิมกาแฟกันก่อนนะครับ แต่ร้านกาแฟบอกไว้บอกไว้เลยว่ามีเยอะแยะมากหลายร้านมากเลย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกาแฟที่เขาปลูกที่นี่เป็นพันธุ์อาราบิก้า